สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับกับอีกอันนึงที่แบบว่าน้องๆถามกันเยอะนะครับนั่นก็คือ E-Book รวม link ของพี่นันนะครับมันมีอยู่สองแบบโอเคปะมันจะมีแบบฝั่งขวากับแบบฝั่งซ้ายซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่น้องจะเห็นบ่อยๆคือน้องจะเห็นแบบ ฝั่งขวามือก็คือตัวนี้นะครับโอเคตัวนี้กับตัวนี้จะราคาเท่ากันนะครับก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะตอนนี้นะ โอเคปะเออตอนนี้ยังอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ไม่รู้ถ้ามีคลิปเยอะๆต่อไปพี่อาจจะเพิ่มราคาขึ้นประมาณนั้นน้องก็รีบจัดการซื้อให้เรียบร้อยนะจ๊ะโอเคอ่ะคำถามคือมันคืออะไรหรอไอ้ E-Book รวม link เนี่ย E-Book รวม link สิ่งที่มันจะเป็นจุดเด่นของ E-Book รวม link ก็คือมันจะเป็น พี ดี เอฟ ครับใช่แล้วในนั้นจะมี link เพียบเลยก็คือน้องสามารถกด link แล้วก็คือเรียนได้เลยนะพี่จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้น้องสามารถเรียนได้ง่ายขึ้นครับทั้งสองอันจะมี E-Book รวม link เหมือนกันพี่บอกเลยครับมีเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวด้านขวามือตัวนี้จะเป็น E-Book ที่จะเขียนว่า E-Book รวม link คอร์สติวของพี่นัททั้งหมดนะครับอ่าทั้งหมดในกลุ่มเลยตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับน้องๆที่แบบว่าไม่ได้เข้าโครงการ หมายความว่าไงในกลุ่มของพี่เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเป็นน้องที่เข้ามาติวโดยอิสระครับติวโดยอิสระก็คือเข้ามาดูคลิปแล้วก็ติวสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองอ่ะพี่จะชอบเรียกว่าน้องที่แบบว่าติวอิสระก็คือติวเรียนรู้ด้วยตัวเองก็คือเรียนจากคลิปพี่นะแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะส่วนอีกอันนึงพี่จะเรียกว่า E-Book ของโครงการครับก็คือจะอยู่ด้านฝั่งซ้ายมือตัวนี้ก็คือ E-Book สำหรับน้องที่เข้าโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชคนที่เข้าโครงการก็คือก็คือเรียนปกติแหละแต่ว่าน้องที่เข้าโครงการเนี่ยจะต้องส่งการบ้านพี่ครับหมายความว่าพี่จะส่งคลิปเรียนให้ทุกสัปดาห์แล้วน้องก็คือมีหน้าที่ดูแล้วก็ส่งการบ้านพี่โครงการกับแบบติวอิสระมันต่างกันยังไงสำหรับน้องๆที่แบบว่าอยากติวอิสระก็คือเหมือนกับว่า จะเหมาะกับน้องๆที่แบบว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะอยากดูคลิปไหนหรืออ่อนคลิปไหนนะครับประมาณนั้นก็ ไม่ได้เข้าโครงการก็สามารถสั่งตัวนี้ได้โอเคนะสำหรับน้องๆที่แบบว่ามสี่มห้าอย่างเงี้ยที่แบบยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องเรียนอะไรมีลำดับการเรียนอะไรยังไงนะครับก็คือแนะนำว่าให้เข้าโครงการแล้วก็สมัครแบบหนึ่งร้อยห้าสิบน้องก็จะได้ E-Book ที่เป็นแบบว่ารวมคอร์สทั้งหมดของโครงการนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคำถามคือสองตัวนี้ต่างกันไหมมันก็คือโดยรวมก็คือคลิปเนี่ยมันจะไม่ได้ต่างกันมากใช้คำว่าไม่ได้ต่างกันมากนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคลิปจะเหมือนกันนะครับโอเคนะพื้นฐานของคอร์สในในคอร์สของพี่หรือในกลุ่มติวของพี่เนี่ยมันจะมีสิบห้าคอร์ส สิบห้าคอร์สติวฟรีประมาณนั้นซึ่งไอ้สิบห้าคอร์สติวฟรีเนี้ยสามารถดูได้ในอ่า YouTube ของพี่ก็ได้นะครับอ่ามันจะเป็นภาพตัวเนี้ยอ่ะน้องเห็นปะ มันจะเป็นสิบห้าคอร์สตัวนี้ซึ่งสิบห้าคอร์สตัวนี้จะอยู่ใน E-Book ทั้งสองเล่มนี้โอเคนะครับเป็นยืนพื้นฐานก่อนเลยทั้งสองเล่มนี้แล้วทั้งสองเล่มนี้พี่ก็แถมความถนัดแพทย์ให้ด้วยก็คือมีทั้งสองเล่มเหมือนกันโอเคนะดังนั้นสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างสองเล่มนี้คืออะไร สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ E-book เล่มที่เป็นของโครงการครับ จะมีลำดับในการเรียนเป็นสัปดาห์จะไม่เหมือนกันนะ จะมีลำดับในการเรียนเป็นสัปดาห์ เพราะว่าคนที่เข้าโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชเนี่ย ระยะเวลาการเรียนจะมีทั้งหมด เก้า สัปดาห์ครับผม ประมาณนั้น เก้า สัปดาห์นะ ใน เก้า สัปดาห์เนี้ยพี่ก็คือในเนี้ยก็คือจะมีลำดับเลยว่าสัปดาห์ที่ หนึ่ง ต้องดูคลิปอะไรบ้าง สัปดาห์ที่ สอง ต้องดูคลิปอะไรบ้างประมาณนั้นครับ เพราะนั้นตัวนี้จะเหมาะสำหรับน้องที่เข้าโครงการจริงๆ ส่วนถ้าเป็น E-book อีกฝั่งหนึ่งก็คือตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น E-book สำหรับน้องที่แบบเรียนแบบอิสระสายอิสระก็คือฉันแบบไม่ได้เรียนตามลำดับของเพื่อนนะครับ ประมาณนั้นก็คืออยากดูคอร์สไหนก็กดเลย ตัวนี้จะไม่มีเรียงลำดับครับ จะไม่มีเรียงลำดับก็คือจะมีคอร์สทั้งหมดให้น้องสามารถเลื่อนๆดูว่าจะกระโดดเรียนอันนั้นคอร์สนั้นก่อนหรือคอร์สนี้ก่อนได้ก็คือกระโดดเรียนได้โอเคนะครับอ่ะแต่ว่าคลิปเนื้อหาข้างในจะเหมือนกันโดยส่วนใหญ่เหมือนกัน ต่างกันนิดเดียวก็คือ ตัวนี้ครับ ตัวคอร์สออนไลน์ของเต็มๆตัวนี้เนี่ยมันจะมีประมาณนิดนึงที่เพิ่มขึ้นมา ที่เพิ่มเอ่อที่พี่จะใส่ลิงก์เพิ่มขึ้นมาก็คือพี่จะใส่ลิงก์มอต้นไปด้วย คือคอร์สเรียนพื้นฐานของมอต้นพี่จะใส่ในตัวนี้ โอเคป่ะ ก็คือใส่ในคอร์สเอ่อสำหรับพี่จะชอบเรียกว่า E-book ในกลุ่มของพี่นัทอ่ะเป็น E-book สำหรับน้องที่เรียนอิสระโอเคป่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่า E-book อิสระ หรือ E-book ในกลุ่มของพี่นัทโอเคป่ะ ส่วนไอ้ตัวนี้พี่จะเรียกว่า E-book คอร์สเรียนที่เป็นของโครงการ ของโครงการก็คือจะมีเหมือนกับไอ้ฝั่งนี้ครับ เพียงแต่ว่าของโครงการพี่จะตัดของมอต้นออก โอเคป่ะ ก็คือไม่มีของมอต้นไง เพราะว่าในโครงการพี่ไม่มีคลิปที่ต้องสอนของมอต้นครับ ดังนั้นเนี่ยต่างกันแค่นี้แหละ ก็คือ สรุปนะ E-book ที่เป็นของโครงการครับ เนื้อหาจะเหมือนกัน แต่ว่าจะเรียงลำดับเป็นสัปดาห์เพื่อให้น้องสามารถเรียนได้ตามโครงการ แล้วก็ไม่มีของมอต้น โอเคนะ ส่วนถ้าเป็น E-book ฝั่งขวามือจะเป็น E-book รวมคอร์สติวในกลุ่มของพี่นัทซึ่งพี่จะใส่คอร์สติวทุกอย่างลงในนี้ โอเคป่ะ แน่นอนว่ามันก็เลยต้องมีของมอต้นไปด้วย ซึ่งน้องก็แล้วแต่เราอ่ะ เราจะเลือกดูหรือไม่เลือกดูก็ได้ สองอันนี้จะมี สิบห้า คอร์สเหมือนกัน สิบห้า คอร์สตัวนี้นะ เป็น สิบห้า คอร์สพื้นฐานเหมือนกัน มีความถนัดแพทย์เหมือนกัน พี่ใส่ให้เหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะ อ่ะ ก็แล้วแต่ว่าไลฟ์สไตล์ของน้องอ่ะเป็นแบบไหน ถ้าแบบเราชอบติวแบบอิสระอย่างเงี้ย ไม่ต้องส่งการบ้านอะไรก็พี่ก็จะแนะนำไอ้ E-book ตัวด้านขวามือครับตัวนี้ โอเคนะ โอเคสำหรับน้องที่เข้าโครงการครับ แนะนำครับ ต้องเป็น E-book ตัวนี้ครับ จริงๆ <laughs> เพราะว่าถ้าน้องได้ตัวนี้อ่ะน้องจะงงมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องจะไม่รู้ลำดับครับ จะไม่รู้ลำดับว่ามันจะต้องเรียนสัปดาห์อะไรยังไงประมาณนั้น โอเคป่ะ เออ มันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเนื้อหาของคลิปอ่ะมันจะเหมือนกัน โอเคป่ะ เนื้อหาคือคลิปเหมือนกันไง แต่ว่าตัวนี้พี่จะมีการเรียงลำดับเป็นสัปดาห์เพื่อให้สอดคล้องกับโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชนะ โอเคป่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นในคอร์สของตัว E-book ทั้งสองอันนี้ครับ พี่บอกเลยว่ามันจะรวมลิงก์ เหมือนกันนะ รวม link เหมือนกัน อ่า แล้วแต่เราอะว่าเราสนใจตัวไหนโอเคนะ แต่ละตัวมันจะมีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกันนะครับโอเคนะ ตัวนี้จะมีจุดเด่นก็คือคอร์สมันจะเยอะครับ จริงๆ ก็คือลิงก์อะคอร์สมันเยอะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันเยอะจนที่แบบว่าน้องไม่รู้จะดูอันไหนก่อนหลังอะประมาณนั้น เหมาะสำหรับน้องอันนี้พี่บอกเลยนะ เหมาะสำหรับน้องที่รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองอ่อนอะไร อยากจะเรียนอะไรประมาณนี้ ตัวนี้จะต้องเป็นน้องที่แบบว่ามีวินัยในตัวเองโอเคป่ะ คือน้องต้องมีวินัยตัวเองอ่ะ เพราะว่าเวลาเราเจอคอร์สเยอะๆ เราจะรู้สึกเพลียอ่อนเพลีย เฮ้ยไม่มีแรงเรียนอะไรเงี้ย รู้สึกเออเนื้อหามันเยอะ ประมาณนั้น แต่ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนก็คือแนะนำตัวนี้ครับ โอเคนะ แต่ถ้าเรารู้สึกแบบโอ้โห ฉันต้องการแรงกระตุ้นอ่ะ ให้เราอ่านหนังสืออ่ะ แนะนำครับ สมัครโครงการครับผม โครงการนี้ก็คือเป็นการกระตุ้นให้น้องต้องส่งการบ้าน เหมือนกับบังคับให้น้องต้องดูคลิปอ่ะ เพราะว่าน้องจะต้องส่งการบ้านให้พี่ทุกสัปดาห์ครับ ซึ่งน้องที่ลงโครงการนี้พี่บอกเลยว่าเป็นร้อยนะครับ เยอะ เยอะมาก น้องแบบสนใจแบบให้พี่ไปช่วยกระตุ้น โอเคนะ อืม ซึ่งรายละเอียดของโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชพี่จะมีคลิปแยกออกมานะครับ ก็คือถ้าน้องสนใจก็คือสามารถทักมาถามได้นะ แล้วก็มันจะมีแบบฟรีครับ ประมาณนั้น แบบฟรีน้องก็คือสามารถสมัครแบบฟรีกับแบบหนึ่งร้อยห้าสิบนะ โอเคนะ แบบหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือจะได้ อีบุ๊กตัวนี้แหละสำหรับน้องที่สนใจโครงการนะครับ โอเคนะ แบบหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะได้ อีบุ๊กตัวนี้ก็คือสามารถดูย้อนย้อนหลังได้อะประมาณนั้น หรือว่าดูล่วงหน้าก็ได้ โอเคนะสำหรับน้องที่เอ่อสมัครแบบฟรีก็คือจะไม่ได้ อีบุ๊กตัวนี้ น้องก็ต้องตามดูในโพสต์โอเคป่ะ เออ ก็ต้องเหนื่อยนิ้วหน่อย ก็ต้องเลื่อนเยอะๆหน่อยประมาณนั้นนะครับว่า เพราะว่าเวลาพี่โพสต์เอ่อคอร์สใหม่ๆเนี่ย โพสต์หลังๆมันจะลงอยู่ด้านล่างไง น้องก็ต้องเหนื่อยเลื่อนหน่อยประมาณนั้นนะครับ โอเคนะอ่ะซึ่งโดยรวมทั้งหมดของ อีบุ๊ก สองตัวนี้ก็แล้วแต่ครับว่าเราเป็นสไตล์ไหนหรือว่าจะให้พี่ช่วยตัดสินใจให้ก็ได้นะครับ ราคาเท่ากัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากันนะครับ โอเคนะอ่ะสำหรับน้องๆที่แบบว่า สั่ง อีบุ๊กไปแล้ว อีบุ๊กของพี่จะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ถ้าน้องสั่งมา ตรงนี้มันจะเป็นเวอร์ชันปี สองพันหนึ่ง นะ ปีต่อไปก็จะเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะครับ โอเคนะ ราคาอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะอะไร เพราะว่าพี่จะใส่ลิงก์เรื่อยๆไง เพราะว่าคลิปของพี่ที่ทำอ่ะ มันมีคลิปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ ดังนั้นน่ะ บอกเลยว่า อีบุ๊กฝั่งนี้หน้าปกจะเหมือนเดิม แต่ว่าไส้ในจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอเคป่ะ ก็คือจะมี มันจะมีคอร์สใหม่ๆมาเรื่อยๆอ่ะ หรือ หรือว่าเอ่อเป็น link คลิปเรียนใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นสั่งปีนี้กับสั่งปีหน้าจะต่างกันนะครับ โอเคนะ อาจจะต่างกันในเรื่องของทั้งราคาแล้วก็เรื่องของเนื้อหาภายใน โอเคป่ะ แต่หน้าปกจะเหมือนเดิม พี่จะชอบ เพราะว่าพี่ชอบหน้าปกอันเนี้ย โอเคนะ อ่ะ มาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ฝั่งนี้บอกเลยว่าเนื้อหาเนี่ยจะไม่ค่อยต่างไปจากเดิมเท่าไหร่นะครับ จะเปลี่ยนแค่หน้าปกให้สอดคล้องกับโครงการในแต่ละครั้ง โครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชเนี่ยพี่จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือหมด เก้า สัปดาห์ก็จะเปิด เอ่อ เปิดโครงการใหม่ให้น้องสามารถเข้ามาเรียนใหม่ได้เรื่อยๆนะ โอเคป่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ครั้งต่อไปก็เป็นครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ก็คือหน้าปกก็จะเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าไส้ในก็จะคล้ายๆเดิม ใช้คำว่าคล้ายๆเดิมนะ แต่ว่าลำดับในการเรียนคลิปเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิม โอเคป่ะ เพราะว่าพี่จะต้องปรับให้สอดคล้องระหว่างตอนปิดเทอมตอนเปิดเทอมนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็จะช่วยให้น้องเขาเข้าใจในเรื่องของไอ้ตัวนี้ได้มากขึ้นนะ อืม โอเคนะครับอ่ะน้องลองดูตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชครั้งที่สองครับ หรือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะโอเค สังเกตดูว่า E-book เนี่ยหน้าปกจะเปลี่ยนไปโอเคแล้วก็ลำดับการเรียนก็จะไม่เหมือนกันด้วย แต่ว่าก็จะมี สิบห้า คอร์สติวฟรีอยู่ในนี้เหมือนกันโอเคนะอ่ะแต่ว่าน้องดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้หน้าปกก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่าไส้ในไม่เหมือนเดิมโอเคป่ะประมาณนั้นโอเค ก็ให้ติดตามได้เรื่อยๆนะ หรือว่าทักมาถามพี่ก็ได้ครับว่ามันมีอะไรอัปเดตใหม่ไหมอะไรประมาณนี้โอเคนะเพราะนั้นน้องแยกออกเลยนะครับว่า E-book สำหรับคอร์สติวฟรีของพี่นัทก็คือจะเป็นฝั่งขวามือ กับ E-book ของโครงการจะเป็นฝั่งซ้ายมือครับว่าเราสนใจตัวไหนก็สั่งได้นะ แต่ปัจจุบัน E-book ไอตัว ตัวของโครงการอันที่สองเนี่ยไม่มีขายแล้วนะครับเพราะเพราะว่าตอนนี้มันอัปเกรดเป็น โครงการสามแล้วประมาณนั้น ก็เพราะฉะนั้นใครที่ได้โครงการสองน้องที่แบบว่าสั่งของโครงการสองไว้ก็ เก็บสะสมไว้นะครับโอเค เพราะว่า พี่ไม่พี่ไม่แบบว่าผลิตเพิ่มแล้วใช่ไหมโอเค ตอนนี้จะเป็นของโครงการสามต่อไปก็จะเป็นของโครงการสี่พอโครงการสี่ปุ๊บโครงการสามก็จะไม่มีแล้วประมาณนั้นโอเคนะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ยังคง เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไส้ในอาจจะต่างกันโอเค น้องให้สังเกตดูปีด้วยนะ เพราะว่าในไฟล์ e-book มันจะมีปีเขียนอยู่โอเคนะของไอ้ฝั่งนี้นะโอเค เพราะนั้นวันนี้ก็คือพอ get idea นะครับว่าเราจะสั่ง e-book แบบไหนนะ พี่ก็สรุปให้เลยว่าสำหรับถ้าเราต้องการเรียนแบบเป็นอิสระนะครับ ไม่ได้สมัครโครงการแนะนำตัวขวาครับ แต่ถ้าน้องแบบว่าสมัครโครงการ เพราะว่าต้องการให้แบบว่ามีเพื่อนกระตุ้น หรือว่ามีคนกระตุ้นให้น้องตั้งใจเรียนหรือตั้งใจขยัน ก็สมัครโครงการครับแล้วก็สั่ง e-book ฝั่งซ้ายโอเคนะอ่ะผ่านนะโอเค get นะครับโอเค อ่ะโดยรวมก็คือจะประมาณนี้ครับผมอ่ะวันนี้ก็คือประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะแค่นี้นะโอเคจ้า